อืม โดนอะไร
โอ้โห สเกลธนูไฟสัตว์
เฮ้ย
โดยชาร์จธนู แต่แม่งเหี้ยโอ้โห
ว้าว
โอ้เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนโอเคกลับมา
เออบีมถ้ากูถ้ากูดับไฟแล้วกูจุดใหม่ได้ไหม
ฝากหน่อยฝาก จะจุดได้จุดได้จุดได้
เดี๋ยวขอดับไฟก่อน
โอ้ยจะตามล่ากูโอ้ my god ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนดีด
อุ้ย
ก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับผม ผมบีม MCR เองนะครับผม ก็เห็นผมเตรียมของนี้เนี่ย คือวันนี้นะผมจะไปทำฟาร์ม Blaze กันนะผม แล้วซึ่งต้องใช้ของค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ส่วนของไอ้ฟาร์มเหล็กตัวเนี้ยคือ เอ่อผมทำเองก่อนนะเนี่ยครับผม ผมไม่ได้ลงนะ เพราะว่าขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจอัด ก็คือแบบ ผมแค่อยากเล่นอ่ะ มันก็เลยไม่อยากลง ก็ไม่แค่นั้นแหละ แล้วก็ เอ่อ ก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบสิ่งปลูกสร้างหลายสิ่งหลายอย่างครับผมที่โผล่ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น trading hall ที่อยู่ข้างๆ ฟาร์มเหล็ก นะครับผม แล้วก็อาจจะเห็นฟาร์ม เอ็น พี ซี แวบๆนะผมก็คือผมไปทำมานะ ผมไม่ได้อัดอะ ผมขี้เกียจอัดอะ คือมันส่วนที่อัดไปอะที่ผมอัดมันผมก็พลาดไง ก็คือแบบ มันไม่มีอะไรให้น่าดูอะ เข้าใจปะ มันไม่มีอะไรน่าดูเลยเว้ย ก็เลย มีแต่ช่วงน่าเบื่อน่าเบื่อ ก็เลยจะแบบจะข้ามๆบ้างอะไรบ้างผม แล้วก็ส่วนของอุปกรณ์เนี่ย ใช้งานหนักมากครับ แล้วผมก็ ไม่ได้เสกนะ ก็คือแบบเป็นหาเองหมดนะ ผมก็หาเองทำเอง อันนั้นก็เครื่อง Turbo Smelter ที่ไปที่อัดไว้แต่มันน่าเบื่อ มันไม่มีให้ดูอ่ะ ก็ถ้าถ้ามีได้ที่สุดก็คือฟาร์ม Blaze นี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปที่ Nether กันนะผมเพื่อไปทำฟาร์ม Blaze กันนะผมเจออีกทีที่ฟาร์ม Blaze เลย ไป และนี่คือผลผลิตของฟาร์มนี้ครับผม เอ่อ ก็ค่อนข้างดีเลยนะ อันนี้คือผมนั่งฟาร์มมาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะผม เอ๊ะ หรือว่าน้อยกว่านั้นวะ ผมไม่รู้เหมือนกันอะ ก็ถือว่าโอเคนะผม ก็ทำทำตามกันได้หรือถ้าเจอ spawn Blaze ก็อย่าเพิ่งทุบทิ้งนะผม วางบล็อก เอ่อ กันการเกิดไว้ก่อน ท็อตไม่ช่วยนะ <laughs> กูบอกไว้เลย แล้วผมก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยผม สำหรับวันนี้ลาก่อนไปแล้ว ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ